สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับหนิงนะคะ ที่เต็นท์รถยนต์มือสองศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์นะคะ วันนี้นะคะเรามาพบกันที่สาขาคำเขื่อนแก้วนะคะ หรือว่าสำนักงานใหญ่ของเรานั่นเองนะคะ วันนี้นะคะหนิงก็มีรถอีโก้คาร์นะคะ มานำเสนอให้กับเพื่อนๆได้ชมกันค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะว่าเป็นรุ่นไหนที่หนิงจะมานำเสนอวันนี้ค่ะ ค่ะตัวนี้นะคะเป็นรถยนต์นะคะ Mazda2 นะคะ สีขาวปี 2010 นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นสีขาวทั้งคัน เป็นสีขาวเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ รับประกันนะคะว่าไม่มีการทำสีมาแน่นอนค่ะ เต็นท์รถยนต์มือสองศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ของเรา รับประกันว่าไม่มีรถชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาขายแน่นอนเลยค่ะ ตัวนี้นะคะของเขาด้านหน้านะคะ จะมาพร้อมกับไฟหน้าแบบนี้นะคะ ที่ดีไซน์มาโฉบเฉี่ยวสวยๆแบบนี้เลย แล้วก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้ด้านล่างนะคะ ค่ะ ในส่วนของล้อแม็กนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับล้อแม็กแต่งสีดำขอบ 17 สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ล้อแม็กบอกได้เลยว่าสวยงามมากๆเลยค่ะ ไฟท้ายของเขาก็จะดีไซน์มาโฉบเฉี่ยวสวยงามแบบนี้เลยค่ะ สวยงามมากๆเลย ในส่วนของโลโก้ที่เป็น Mazda แล้วก็คำว่า Mazda2 ตัวนี้จะตกแต่งมาโดยโครเมียมนะคะ สวยงามมากๆเลย ข้างในคือกว้างมาก สามารถเก็บของได้เยอะมากๆเลยนะคะ ในส่วนของล้ออะไหล่นะคะ ล้ออะไหล่ก็ยังมีนะคะ ล้ออะไหล่ก็ยังมีนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเบาะผ้านะคะ เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ เบาะผ้าเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ตัวนี้รับประกันว่าไม่มีรอยขีดขาดอะไรเลยนะคะ ตัวนี้ไม่มีรอยฉีกขาดเลย ภายในนะคะของเขาตกแต่งเป็นโทนสีดำนะคะ เป็นโทนสีดำเดิมๆจากโรงงานเลย ตัวนี้ของเขาระบบกระจกนะคะ จะเป็นแบบไฟฟ้านะคะ ทั้ง4ด้านเลยนะคะ ตรงพวงมาลัยนะคะ จะมีปุ่มนะคะ มีปุ่มกด เพิ่มแล้วก็ลดเสียงนะคะ กดเพิ่มแล้วก็ลดเสียงตรงนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ แล้วก็ในส่วนของที่นั่งของคนขับนะคะ ตัวบังแดดตัวนี้ก็จะมีกระจกให้ด้วยนะคะ มีกระจกให้ด้วยเหมาะสำหรับคุณผู้หญิงมากๆเลยนะคะ เวลาเราจะไปทำงานเนาะตื่นสาย ติดไฟแดงอยู่เราก็สามารถแต่งหน้าไปด้วยได้เลยนะคะ ตัวนี้ ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมด้านหน้าเลยนะคะ ไปชมห้องเครื่องกันเลย ในส่วนของห้องเครื่องนะคะ ตัวนี้ก็ยังเป็นห้องเครื่องก็เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ดูได้เลยนะคะในความใหม่ของเขานะคะ ตัวนี้ เป็นห้องเครื่องเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ แผ่นกันความร้อนยังมีนะคะ ป้ายมอก.ก็ยังอยู่นะคะ การันตีได้เลยว่าใหม่มากๆเลยนะคะ ตัวนี้ ค่ะ ชมรถกันไปแล้วหลายท่านก็คงอยากจะ ชมรถกันไปแล้วนะคะ หลายท่านก็คงอยากจะทราบราคากันแล้วเนาะว่าน้อง Mazda2 คันนี้นะคะ ราคาเท่าไหร่นะคะ ค่ะ ตัวนี้นะคะ Mazda2 สีขาวปี 2010 นะคะ มาพร้อมกับราคา สบายกระเป๋ามากๆเลยนะคะ อยู่ที่ 211,000 บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ 5,000 นิดๆเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้า ใครที่สนใจนะคะ อยากจะเป็นเจ้าของนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ในช่องทางแฟนเพจ Facebook ของเราได้เลยนะคะ หรือว่าจะโทรเข้ามาติดต่อสอบถามก่อนก็ได้ค่ะ เราพร้อมที่จะให้คำปรึกษาตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ เราสามารถให้คำปรึกษากับลูกค้าได้ตลอดเลย ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะ ที่ทางเต็นท์รถยนต์มือสอง ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะคะ ออกรถได้ทุกอาชีพเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้า ชาวไร่ชาวนาเกษตรกรนะคะ หรือว่าจะทำเป็นอาชีพรับเหมาก่อสร้างก็สามารถออกรถยนต์กับเราได้นะคะ รถยนต์มือสองศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมด 3 สาขานะคะ จะมีสาขาคำเขื่อนแก้วนะคะ ซึ่งเป็นสำนักงานใหญ่ของเรา แล้วก็จะมีสาขายโสธร จะอยู่ตรงสี่แยกไฟแดงก่อนจะถึงโรงพยาบาลยโสธรนะคะ แล้วก็สาขาที่ 3 เป็นสาขาศรีสะเกษนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่อยู่ใกล้สาขาไหนก็สามารถแวะเข้าไปชมได้เลยนะคะ ค่ะวันนี้นะคะหนิงแล้วก็ Mazda2 นะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ดูคลิปจบกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าชอบ ถ้าคิดว่าใช่ อยากติดตามโปรโมชั่นดีๆ แบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe ให้ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ด้วยนะคะ